Mind&Nat
ยาย พิซซ่าหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย อาทิตย์นี้หายบ่อยมากเลย อย่างนี้ต้องตามกลิ่นตามเศษเสี้ยวของพิซซ่า อืมอันนี้ อยู่นี้นี่เอง เฮ้ย แต่บันนี่ซื้อมาตั้งสามถาดนะทำไมมันเหลือแค่ถาดเดียว ถาดนี้ขอเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อชายเกิลมาแต่วันนี้ไม่กินหรอก เพราะว่ามันน่าจะโดน เศษดินเศษฝุ่นไปหมดแล้วหน้าบ้านน่ะ ส่วนพวกนี้เหรอ หันซ้าย แลขวา แลขวา หันซ้าย ไม่มีใคร อร่อยมากเลย เฮ้ย ไม่ใช่สิ บันนี่ต้องตามล่าพิซซ่าที่หายไปของบันนี่ ไม่รู้ใครมาขโมยอย่าให้จับได้นะว่าเป็นฝีมือของใครต้องตามเศษเสี้ยวของพิซซ่าไป ไง อุ้ยอุ้ยใช่ใช่ใช่ ไปตามไปอย่า อย่าให้รู้นะว่าใคร
คิดจิคุชิคิดจิคิดจิจืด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 สวัสดีทุกคน เช้าวันนี้มันช่างสดชื่นจริงๆเลยชายก็ว่าจะไปหาอะไร กิน เอ๊ะเอ๊ะว่าแต่ นี่มันเศษซากพิซซ่าที่กินไปแล้วทำไมมากองอยู่หน้าบ้านชายเกิลเนี่ย ทั้งที่ชายก็ไม่ได้กินนะชายก็ไม่ได้ซื้อมาเลยน่ะ โอ้นี่เศษซากทั้งนั้นเลย เป็นแบบว่ากินไปแล้วไม่หมดแล้วก็มาทิ้งไว้ เฮ้ย กองไว้ตรงนี้หล่นอยู่ตรงนี้ โอ้เต็มหน้าบ้านเลยนี่อีกนี่อีก เอ๊ะ โอ้ แถวถังขยะนี่อย่างเยอะ เป็นเศษซากอาหารที่มีคนกินไว้แล้ว แล้วก็มาทิ้งที่บ้านชายเกิล นี่ว่าแต่ใครกันนะที่มากินตรงนี้น่ะ อย่าให้ชายเกิลจับได้นะ เอ๊ะนี่มันเศษซากไก่เศษซากพิซซ่าเต็มไปหมดเลยน่ะ มีใครเห็นบ้างไหมนะว่าใครเอามาทิ้งไว้หน้าบ้านชายเกิลน่ะ กินแบบสเปะสปะแล้วก็มาเศษซากทิ้งไว้ ชายก็ต้องจับมือคนทำให้ได้ นี่ คนที่ชอบกินพิซซ่าเหรอ คนที่ชอบกินพิซซ่ากับไก่ มีไม่กี่คนหรอก นอกจาก บันนี่แน่นอน แต่ว่าเราจะยังปักปำบันนี่แบบนี้ไม่ได้ เราต้องไปหาหลักฐานก่อน ไปมัดตัวบันนี่น่ะ เพราะฉะนั้นฉันก็จะตามไปดูที่บ้านบันนี่ ถ้าเจอพิซซ่าแสดงว่าบันนี่แน่นอน อะเจอ อะเจอ ฮ่า เหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนที่มันหล่นอยู่ตรงหน้าบ้านชายเกิลเป๊ะ อืม รู้แล้วทีนี้แหละ บันนี่ เอ๊ะ ทำไมไม่ปิดประตูบ้านด้วยนะ เดี๋ยวโจรก็เข้าหมดหรอก หรือว่าอยู่ในบ้านไหม บันนี่ บันนี่ บันนี่เธออยู่หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง เจอจนได้ตัวการ กินไม่หมดแล้วก็มาทิ้งไว้หน้าบ้านคนอื่นเนี่ย พิซซ่าอยู่ตรงนี้หลักฐานคาหนังคาเขา ว่าแต่ เอ๊ะจะว่าไปฉันก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่นะแอบหิวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บันนี่ก็ไม่อยู่ พิซซ่าถาดนี้ชัยก็จะถือว่าเป็นการไถ่โทษละกันนะที่ว่าบันนี่น่ะมากินทิ้งไว้ที่หน้าบ้านชายเกิล อิ่ม อร่อย เออชัยก็หายโกรธและ เออหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนแต่ว่า เออชัยก็จะต้องบอกให้บันนี่มาเก็บของของตัวเองให้หมดก่อน ความผิดลดลงครึ่งหนึ่งเพราะชัยก็อิ่มแล้วได้กินพิซซ่าของบันนี่ไถ่โทษนะ เฮ้ว่าแต่บันนี่อยู่ไหนนะ
ฟิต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 ตามรอยตามรอยตามรอยฟิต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 อันนี้ ใช่กลิ่นพิซซ่าบันนี่แน่นอนเลยงำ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  ฟิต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 งำงำ เฮ้พิซซ่าหายไป ไม่ใช่อยู่ตรงโน้นเฮ้เฮ้เฮ้ ฟิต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  นี่มันมาจบที่ตรงนี้แสดงว่าต้นตอ ของเรื่องทั้งหมดคนที่ก่อเรื่องขโมยพิซซ่าบันนี่ไปต้องอยู่ในนี้แน่เลย อย่างนี้ต้องโดนบันนี่จัดการเฮ้ยจับกระโดดเข้าไปยา อาได้ โดนเตะออกมา ไง ตัวอะไรไม่รู้แจ็คก็หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
โอ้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  โอ้นี่อะไรนี่อะไร ยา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 ย เออ
พ้นหรือยังเนี่ย
โอ้ เหนื่อยแทบแย่บัดนี้
ว่าไง
เออแล้วทำไมฉันต้องหนีตามเธอด้วยเนี่ยเธอหนีอะไรมา
หนีอะไรไม่รู้ในกองขยะน่ะ
โอ้กองขยะ บันนี่เธอไปจัดการเก็บพิซซ่าของเธอหน้าบ้านฉันด่วนเลยนะกระจัดกระจายกินอะไรทำไมเลอะเทอะไปทิ้งหน้าบ้านคนอื่นแบบนี้
ไม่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 มันมีตัวอะไรไม่รู้ขโมยพิซซ่าบันนี่มาบันนี่ก็เลยตามรอยมาถึงตรงนี้ชายเกิลนี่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 เดี๋ยวพาชายเกิลมาชายเกิลเธอกล้าที่จะไป พิสูจน์ความจริงหรือเปล่าล่ะ
เอ๋อเธอไม่ได้เป็นคนทำเหรอ
ไม่รู้ใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำ
ยอดนักสืบบันนี่ชายเกิลเริ่มปฏิบัติการได้
โก
ฉันก็เธอต้องไปสืบนะบันนี่จะให้กำลังใจอยู่ข้างหลังนะเหมือนเชอร์ล็อกโฮมนะที่มีคุณหมอตามหลังอยู่นะ
เอาสิเอาสิฉันต้องเป็นคนนำเหรอ
ใช่ฉันก็เธอเป็นเชอร์ล็อกโฮมนะ
โอ้เธอให้หน้าที่ฉันแบบยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นฉันจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดว่าเกิดมันอยู่ตรงไหนน่ะ
มันอยู่ในกองขยะนั่นน่ะในถังขยะฉันก็เข้าไปเลย
ถังขยะตรงนั้นถังขยะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่อยู่ในนั้นแหละดูดีๆนะเดี๋ยวเธอก็จะเห็นน่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะวิ เย้ยเห็นฉันก็เห็นหูมัน
มันคือตัวอะไรน่ะ
หู
มันคือหู
หู หู
หูที่ไหนจะมาขโมยขยะล่ะชายเกิล
เย้ยมันคือหนู เฮ้ยมันนี่มันหนูหน้าตาโกงมากเลยนะเออเออ
เว้ย ว้าย ชายเกิลมันออกมาแล้วว้าย
ยา ย โอ้โอ้โอ้
บันนี่โดนจัดการเฉยเลยนะ
โอ้ฉันก็โดนหนูหลอกฉันก็โดนหนูหลอก ทำไมหนูตัวนี้มันโหดจังน่ะ
เราก็รู้ว่าตัวอะไรขโมยพิซซ่าของบันนี่น่ะ ขนาดเรามาตั้งสองคนนะยังสู้ไม่ได้
นั่นน่ะสินะ เฮ้ยทุกคน แย่แล้วแย่แล้วฉันก็รู้ความจริงแล้วว่าบันนี่ไม่ได้เป็นคน ทำพิซซ่ากระจัดกระจายหน้าบ้านชายเกิลนะแต่ว่าเป็นเจ้าหนู แต่ว่าเออเอิมชายเกิลก็ดันไปกินพิซซ่าของบันนี่ไปซะแล้วพิซซ่าไถ่โทษนะที่วางอยู่ในบ้านบันนี่ทุกคนทุกคนอย่าบอกบันนี่นะว่าชายเกิลกินไปแล้วนะเก็บเงียบเป็นความลับของพวกเรา แค่ชายเกิลและน้องๆทุกคนเท่านั้น ถ้าความลับแพร่งพรายออกไป
คนที่ขโมยพิซซ่า
ชายเกิลก็จะรู้เลยว่าเป็น
นี่เองไอ้แต่ว่าจะไว้ไว้คิดดังไปหน่อย
เอ๊ะ เมื่อกี้ เอ๊ะเอ๊ะก็ไม่มีใคร
อืม ฉันจะจอกล้างจอกผลาญเธอชายแก้ว
เจ๊ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ มันมีสายตาจับจ้อง สายตาจับจ้องเอ๊ะ
อืม
เจอแล้
เอ้ยแล้วทำไมฉันต้องหนีเธอสิต้องหนีฉันก็เธอขโมยไปกินพิซซ่าฉันใช่ไหม
ว ฮ่าฮ่าฮ่า ความลับเปิดเผยความ
แสดงว่าไม่ใช่เจ้าหนูตัวเมื่อกี้เป็นเธอนี่นา
ไม่ใช่นะเออเออก็ใช่อยู่หรอก
เธออะไรมีพิสูจน์บ้างถ้าไม่ใช่เนี่ยทุกคนชอบที่ปฏิเสธแต่การที่จะปฏิเสธง่ายดูสิมาพ่นสเปรย์ฉันมันนี่อีกแล้วนะ
เออเออก็ใช่อยู่หรอกพอดีว่าเธอเนี่ยฉันคิดว่าเธอทำพิซซ่ากระจัดกระจายหน้าบ้านฉันฉันก็เลยไปกินพิซซ่าในบ้านเธอเพราะว่าเป็นการไถ่โทษของเธอน่ะ
ขอโทษของฉันคืออะไร
ก็ฉันคิดว่าเธอกินพิซซ่ากระจัดกระจายไว้หน้าบ้านฉันยังไงล่ะ
ฉันจะไปกินพิซซ่าหน้าบ้านเธอชายเกิลบ้านฉันก็มี
เฮ้อแต่ว่าไม่ทันแล้วฉันกินพิซซ่าเธอไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นซื้อคืนบันนี่ด้วยเอ๊ะเจ้าตัวนั้นมันเริ่มคุยรถขายไส้กรอกนั่นน่ะชายเกิล
โอ๊บ
อันนั้นมันหนีอีกแล้วนะตามเร็ว
ตัวการอันนี้เป็นตัวการหล
หนูตัวใหญ่อย่างนี้ต้องโดนัจัดการ
ก
นี่นะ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 นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อย่างนี้ต้องใช้กรงดักหนู
เฮ้ยมันกระโดดไปไหนแล้ววายมันกระโดดไปสำรวจชายเกิลแล้วนะ
โอ้ยโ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 ย บันนี่ท่านหนีไป
อ้า ยหนีหนีหนีโอ้ช่วยด้วยโดนไล่เจ้าหนูผี อาเจ้าหนูผีตามมาแล้วช่วยด้วย อา เจ้าหนูผีหนูผีหนูผีปกติหนูผีมันต้องตัวเล็กไม่ใช่เหรอทำไมนี่มันตัวใหญ่จังเลยนะ เงี้ยววิ่งไม่ทันตายอย่างนี่หรอก <laughs> ว้า อ่ะมันวาร์ปได้ด้วยแฮะ